สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกวันนี้ วางเพื่อนวางอวนอยู่แล้วเนาะ ไม่รู้จะได้ปลาเปล่า <laughs> ทำงานกันอยู่ ทำงานกันอยู่ดู กำลังสาวอวน ติดอวนกัน อวนสาวอวนกันยังว่าอวน จะได้ไม่ได้วันนี้ อวนปลาปลาวางปลาวันนี้วางปลาได้ไหมพี่น้องเออนี่แหละชาวเรือชาวทะเลบ้านเรา เวลามีคลื่นมีลมมีอะไรก็ต้องทำ เป็นอาชีพของพี่น้องนะ ถ้าเราไม่ทำมันก็อย่างว่าไม่ได้กิน อาชีพบ้านๆอาชีพประเพณีบ้านๆของเรา วางชิงช่างวางกระตะ อวน เราจะวางปลามันจะขึ้นอยู่ แล้วเราก็จะใช้อวนล้อมมา อวนล้อมปลา วาง วางปลาชิงช่าง อวนล้อมอวนล้อมปลา เรายังไม่ได้วางที่ ออกมาที่หลังเพื่อน <laughs> ออกมาหลังเพื่อนกำลังหาปลาอยู่เพื่อนมาก่อนเพื่อนวางก่อน งานเป็นกลุ่ม ไม่นานแล้วจะเสร็จ <laughs> วันนี้เป็นลม ลมหนาว ลมเหมัน คลื่นกระแทกเรือ <laughs> เป็นฟอง บรรยากาศชาวทะเลมาเช้าเช้าบรรยากาศ นี้ไม่ได้ทำงานเนี่ยนอนก็จะอย่างเงี้ย ปลาอยู่ นี้จะได้กินไหมน้ำก็ใหญ่แล้ว น้ำสิบสาม ครับ ปลาจะมีหรือเปล่า ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยช่องทำมาหาแดกนะครับ